สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินมีประวัติของพระสีวลีมาเล่าสู่กันฟังค่ะ พระสีวลีท่านเป็นบุตรของพระนางสุปปวาสา ซึ่งพระนางเป็นราชบุตรีของเจ้าเมืองโกริยะ ท่านอาศัยอยู่ในครรภ์มารดานานถึง7 ปีกับอีก7 วันเพื่อชดใช้กรรม กรรมเก่าในอดีตของท่านนั้นนะคะ พระองค์เคยเป็นพระราชาในเมืองแห่งหนึ่ง ทรงมีอุบายร่วมกับพระมารดาพยายามจะแย่งชิงเมืองอีกเมืองหนึ่งมาเป็นของตน แต่ไม่ใช้กำลังเข้าห้ำหั่น อาศัยกลยุทธ์เข้าล้อมเมืองนั้น ทำให้เมืองนั้นขาดการติดต่อจากโลกภายนอก ชาวเมืองล้วนประสบโรคภัยไข้เจ็บ เผชิญกับการขาดแคลนอาหาร ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความทุกขเวทนามากกว่า7 ปี 7 เดือน 7 วัน ผลจากกรรมนั้นจึงส่งผลให้แก่ท่าน ให้ท่านต้องทนอุดอู้อยู่ในครรภ์มารดานั้นนานถึง7 ปี แต่ด้วยอำนาจบุพกรรมตามมา ได้ทำให้เกิดโชคลาภแก่พระมารดาผู้ทรงครรภ์เป็นอันมาก โดยกล่าวว่าในเวลาใกล้ประสูติ แม้พระมารดาของท่านจะได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า แต่ยังมีสติที่ดีจึงขอให้พระสวามีไปกราบบังคมทูลขอพรจากพระบรมศาสดา ในการครั้งนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสประทานพรแก่พระนางว่า ขอพระนางสุปปวาสา พระราชธิดาแห่งพระเจ้ากรุงโกริยะ จงเป็นหญิงมีความสุข ปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชโอรสผู้หาโรคมิได้เถิด ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ผู้เป็นใหญ่ทั้งสามโลก ทำให้ความทุกขเวทนาของพระนางก็อันตรธานหายไป พระนางก็ได้ประสูติพระราชโอรสอย่างง่ายดายดุจน้ำไหลออกจากหม้อ และกุมารน้อยจึงได้รับพระนามว่าสีวลีกุมารนับแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อพระนางมีพระวรกายแข็งแรงดีแล้ว มีพระประสงค์ที่จะถวายมหาทานติดต่อกันเป็นเวลา7 วัน ในวันถวายมหาทานนั้น สีวลีกุมารผู้มีพระวรกายเข้มแข็งดุจกุมารผู้มีพระชน7 พรรษา ได้ช่วยพระบิดาและพระมารดาจัดแจงกิจต่างๆ ซึ่งท่านพระสารีบุตรเถระได้สังเกตดูอยู่ตลอดเวลาจึงเกิดความรู้สึกพอใจในพระราชกุมารน้อย และครั้นถึงวันที่7ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ท่านจึงได้ชักชวนสีวลีกุมารออกบวช ซึ่งในการปฏิบัติพิธีกรรมนั้นพระสารีบุตรเถระผู้รับภาระเป็นพระอุปัชฌาย์ได้สอนพระกรรมฐานเบื้องต้นคือ ตจะปัญจกรรมฐาน ได้แก่การพิจารณาของทั้งห้า นั่นคือเกสา หมายถึงผม โลมา หมายถึงขน นขา คือเล็บ ทันตา คือฟัน ตะโจ คือหนัง เป็นเกสาโลมานขาทันตาตะโจ ให้พิจารณาของทั้งห้าเหล่านี้ว่าเป็นของไม่งาม เป็นของสกปรก ไม่ควรเข้าไปยึดติดหลงไหล เมื่อสีวลีกุมารได้สดับรับฟังพระกรรมฐานนั้นแล้ว นำไปพิจารณาในขณะที่กำลังจรดมีดโกนโกนผม กระทั่งโกนผมเสร็จ ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งที่อายุยังน้อย ในครั้งใดก็ตาม หากท่านร่วมคณะเผยแพร่ธรรมไปกับคณะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะพบว่ามีผู้ทำบุญถวายปัจจัยอย่างไม่ขาด ทั้งภัตตาหารและที่พักอาศัย แม้จะออกเผยแพร่ธรรมในดินแดนห่างไกล ยากไร้ แห้งแล้งกันดารเพียงใดก็ตาม ด้วยบุญบารมีของพระสีวลีนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวท่านเอง แต่ยังได้เผื่อแผ่ไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งสงฆ์สาวกท่านอื่นๆ ให้ได้รับปัจจัยอย่างทั่วถึง ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงทรงประกาศให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัท ตรัสยกย่องท่านในตำแหน่ง เอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีลาภมาก จึงเป็นที่มาของความศรัทธาที่ว่า ท่านทรงเป็นพระภิกษุสงฆ์แห่งโชคลาภและความสมบูรณ์มั่งคั่งที่ไม่เคยขาด และความศรัทธานี้ก็ยังคงปรากฏอย่างเด่นชัด สืบทอดมาจนปัจจุบันนี้ หากผู้ใดบูชาพระสีวลีอย่างถูกต้องก็จะพบความร่ำรวยอย่างรวดเร็ว และมีกินมีใช้ไม่ขาด ซึ่งความศรัทธานี้ได้สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันทำให้ผู้ที่ทำธุรกิจการค้า หรือผู้ต้องการประสบความสำเร็จโดยเร็วในด้านเมตตามหานิยมหรือโชคลาภ จึงบูชาพระสีวลีไม่ได้ขาด โดยมีวิธีการบูชาที่ถูกต้องดังต่อไปนี้ เคล็ดลับบูชาพระสีวลี ต้องเริ่มจากการหมั่นบริจาคทานในที่ต่างๆที่ยากลำบาก เป็นหัวใจสำคัญของการบูชาพระสีวลีให้ได้ผลดี เพราะในอดีตทุกๆชาติที่ผ่านมา พระสีวลีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ทำบุญด้วยศรัทธาเต็มร้อย แม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่เป็นการถวายที่ทรงคุณค่า เพราะว่าเป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ ดุจการได้รับน้ำในทะเลทราย หรือการได้อาหารในยามหิว ดังนั้นผู้ที่ต้องการจะให้พระสีวลีท่านช่วย ควรจะบริจาคทานให้สิ่งของให้ผู้ที่ยากไร้มากๆ ท่านจะได้อานิสงส์ผลบุญมาก และต้องอุทิศบุญนั้นส่งไปให้พระสีวลีทุกครั้ง เป็นการเปิดบุญและการเชื่อมบุญกับท่าน เพื่อให้ท่านรู้จักเรา และรับรู้ความต้องการของเราได้ การบูชาพระสีวลีนั้นให้บูชาด้วยน้ำผึ้ง ผลไม้สด ดอกไม้ขาว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ดอกบัวทุกชนิด อย่างละ3ดอก 5ดอก หรือ7ดอกก็ได้ ถวายน้ำสะอาด1แก้ว โดยลอยดอกมะลิไว้บนน้ำ จากนั้นจุดธูป3ดอก จุดเทียนบูชา1เล่ม เคล็ดโบราณนั้นกล่าวไว้ว่าการถวายผลไม้สดและน้ำผึ้ง ควรถวายในวันพฤหัสบดี ส่วนวันเสาร์ควรถวายอาหารจากทะเล หรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัวและอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จสมหวัง และเมื่อท่านได้โชคได้ลาภตามที่หวังแล้วจะต้องทำบุญเลี้ยงหรือถวายสังฆทาน เพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้มาไม่ขาดสาย การสวดพระคาถาขอลาภพระสีวลี ต้องอยู่ในสมาธิที่สงบแน่วแน่จิตใจไม่ส่ายไปมา ไม่คิดถึงในเรื่องอื่น ตามองที่คาถาบูชา หรือหลับตาภาวนานึกถึงตัวอักขระตามไปด้วย ถ้าสวดได้ทุกวันจนครบ7วันได้ยิ่งดี ในกรณีที่ท่านต้องการจะขอลาภเป็นพิเศษ อาทิเช่นจะต้องไปติดต่อธุรกิจสำคัญใดๆในวันนั้น ให้สวดคาถาบูชาพระสีวลีก่อน เมื่อเสร็จแล้วต่อด้วยคาถาขอลาภพระสีวลีประจำวัน ตามกำลังวันของวันนั้นๆ จะเป็นพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตามจิตปรารถนา
ส่วนคาถาพระสีวลีมหาลาภ ให้สวดนะโม3จบก่อน แล้วตามด้วย สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภัง สทาโสตถีภวันตุเม
คาถาบทนี้ท่านให้ภาวนาก่อนนอนหรือหลังตื่นนอน แล้วก่อนไปทำงานนอกบ้าน เชื่อว่าจะทำให้เกิดลาภร่ำรวยในการค้าขาย สะดวกในเรื่องติดต่อธุรกิจ ศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้ายจะกลับกลายเป็นมิตร มีแต่ความสุขสันติ ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตลอดไป หากเพื่อนๆ อยากมีโชคลาภหรือทำมาค้าขายอย่างร่ำรวย ให้ลองสวดมนต์ขอพรท่านดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ